หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ภูมิใจอ่ะแบบเราทำแล้วหัวมันใหญ่เราก็ดีใจ
ไม่มีเพี้ยด่าง ไม่มีเพี้ยไฟ ไม่มีเพี้ยแป้ง
เห็นผลไวครับ7 วันงาม
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะ แล้วก็มันก็โตเร็ว
แป้งก็ดี แตกต่างกันหลายเลย ใช่ก็ไม่ใช่
มันดีขึ้นกว่าเก่าเลย
ได้ผลดีลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต
ต้นมันก็ใช้ได้ ลูกมันก็ออกมาดกเงี้ย
ลดต้นทุนได้แน่นอน
จากอ้อยที่แย่ๆ มันก็ดีขึ้น
ปีเดียวนี่เลยหัว
อย่างนี้ต้องเพียว อย่างนี้ต้องเพียวครับ
อย่างนี้ต้องเพียวครับผม
เพียว ชุดบำรุงพืชไร่ มันหัวใหญ่ เพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้ง อ้อยปล้องยาว ค่าความหวานสูง ข้าวโพดฝักอวบ ปาล์มทลายใหญ่ ยางพารากรีดง่าย น้ำยางเยอะ ไม่มีโรคแมลง โปรโมชั่นพิเศษ ซุปเปอร์เพียว วัคซีนและวิตามินพืช 2 ขวด เพียวเวิร์ก เพิ่มผลผลิตคูณ 2 2 ขวด ปกติราคา 4,380 บาท พิเศษ ลดเหลือเพียง 1,999 บาทเท่านั้น ซื้อตอนนี้แถมฟรีเพียวพาวเวอร์เพิ่มพลัง 3 in 1 มูลค่า 990 บาท เพียวท้าให้ลอง รับรองจะติดใจ สนใจโทร 02 104 9999 087 754 9999 หรือ Line @เกษตรเพียว